บ้านหลังใหญ่ใหม่สุคนธวา วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวความสามารถของสาวใหม่สุคนธวานะคะ ที่เธอได้ควงคุณพ่อปัญญาเกิดใจครั้งแรก เคลียร์ดราม่าซื้อบ้าน 53 ล้าน พร้อมเปิดใจพ่อตาเนี่ยไม่ปลื้มลูกเขยดีเจต้นสรพงษ์จริงไหมทำไมถึงกล้าชวนกระแส ซื้อบ้านหลังใหญ่ 53 ล้านใหม่ก็บอกว่าคือปกติเนี่ยโดนดราม่าเยอะมาก ครั้งนี้เนี่ยขอยอมโดนดราม่าอีกครั้งละกัน จริงๆไม่ได้สนใจหรือซีเรียสอะไรกับดราม่านะ ขอบคุณที่เป็นห่วง กลัวเราจะผ่อนไม่ไหว แต่ตั้งใจซื้อให้กับคุณพ่อเพื่อเป็นของขวัญ เพราะว่าพ่อเลี้ยงเรามาตั้งแต่ 3 เดือน เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่คงจะเหนื่อยมาก แต่ว่าไม่เคยแบบบ่นหรือว่าบอกว่าเหนื่อยเลย อยากทำให้พ่อมีความสุข ทุกอย่างพ่อเป็นโรค อยากให้พ่ออยู่กับตนนานๆ ไม่รู้ว่าพ่อจะไปเมื่อไหร่ ไม่อยากรออนาคต เลยตัดสินใจซื้อ และอีกอย่างอยากให้พ่อมีแรงเดินดูบ้าน อนาคตเนี่ยจะโดนยึดก็ไม่แคร์ไม่อายด้วย วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดค่ะ พาทุกท่านนั้นไปติดตามชมบ้านหลังนี้กัน ต้องบอกว่าสวยใหญ่อลังการมากๆ มาติดตามชมบ้านหลังนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ